เอาถามสิเก็บเสร็จหรือยังเตี๋ยวแหววอะ
จะเสร็จหรือยังอ่ะ เดี๋ยวนะ
นอนนานแล้วนะขึ้นได้แล้วนะ
จะกลับบ้านแล้วนะ
อืม อ่าแม่พาขึ้นแล้วอ่ะ
เย่
อ่ะ แม่พาขึ้นแล้วนะ
ไปเลย
อ่า
หรือว่าจะไปนอนที่ตบก่อนอ่ะ
โอ้ จะนอนขี้ตมเหรอไม่นอนแล้วขี้ตมน่ะนะโอ้โห้
โอ
โอ้
เดี๋ยวแหววก็ไป
เออไปไป เดี๋ยววิ่งไปละวิ่งไปละ
ทาง ขึ้นไปทางนี้แล้วกัน
ขึ้นไปละอ่ะตามไปเลยน้องกิบเต็มตามไปเลย
เอาไปเก็บดิ
อ่ะ ตามไปเลย จะกลับบ้านแล้วนะจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมลงน้ำเนี่ยจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
จบคลิปนะ
อ่ะหันหน้ามาหน่อยจะจบคลิปแล้วอ่ะมา หันหน้ามาอ่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะก่อนจบคลิปฝากยังเนาะน้องกิบเต็ม
ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกเพื่อนเสนผมใน channel เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆให้ชม
จ้าอ่ะสวัสดีครับผมครับ